ก็จะเป็นทาง เมืองพัทยาเรานะครับซึ่งก็เห็นดีด้วยนะครับโดยท่านนายกเมืองพัทยาท่านปรเมศ งามพิเทศนะครับเพราะว่าเหมือนกับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้แก่เมืองพัทยาด้วยแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้แก่เมืองพัทยาด้วยแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ท่านพี่นกได้พูดถึงนะครับพี่นกบริพันธ์ได้พูดถึงว่า จะให้ผมจะนำเสนอให้แก่ท่านนายกเมืองพัทยาให้จัดเป็นวันที่ 20 สิงหาเนี่ยเป็นงานเทศกาลดนตรีของชาวร็อกซึ่งเราได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อที่จะรวบรวมชาวร็อกทั่วประเทศนะครับเพื่อมาจัดงานกันเพื่อจะมีสถานที่ได้แสดงความสามารถของพวกเรากันนะครับผม อ๋อเงินเมื่อกี้ใช่ไหมครับเป็นของท่านนายกเมืองพัทยานะครับส่วนตัวที่ได้มอบให้แก่พี่แหลมมอริสันนะครับในการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับผม
ก็อย่างที่บอกนะครับ ทางพัทยาได้ขยับตัวโดย สมาคมดนตรีเมืองพัทยาและทางเมืองพัทยา เห็นว่าพี่แหลมเป็นส่วนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าเป็น ตัวตั้งตัวตีขับเคลื่อนดนตรีที่ น่าสนใจมากๆครับที่ในเมืองพัทยานักดนตรีทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่า เราน่าจะขยับ เพื่องาน หาทุนสำรองให้พี่แหลมได้รักษาตัวตอนนี้พี่แหลมดีขึ้นเยอะเลยครับจากที่เกือบแย่ทุกคนตกใจทุกคนนะครับตอนนี้พี่แหลมดีขึ้นเยอะแล้วก็ผมเห็นด้วยกับทางเมืองพัทยานะครับว่า ในเมื่อกรุงเทพขยับแล้ว ผมก็จะ เริ่มอีกครั้งกับ ทางเมืองพัทยาโดยการรวบรวมนักดนตรีจากกรุงเทพเข้ามาด้วยนะครับร่วมกับนักดนตรีที่เมืองพัทยาครับ รายชื่อนักดนตรีที่แสดงก็จะมี กิติกีตาร์ปืน The Fox หลังโอเคสตราคุณเอกมันโพพันทอง คุณเต๋าสเวตร็อก คุณเป้ไฮร็อกผมโอลานคุณหมูคาราโดสโคป แล้วก็ คุณหลังร็อกเคสตรา ก็ใครอีกที่ยังไม่ได้เอ่ยนาม
โรเบิร์ตแบนครับ
โรเบิร์ตแบรนด์นะครับ
พี่อ๋อยครับ
แบรนด์แบนด์สองคำ
พี่อ๋อย
นกบริพัตร
คุณนกบริพันธ์นะครับก็จะร่วมเล่นกีตาร์ด้วย
เป้ไฮลบพี่เอกมันพงษ์พันทอง
ครับครับ ก็ ครับ
ตุ้มวีระชูวิเชียร
ตุ้มวีระชุวิเชียรซึ่งมาเล่นกับสเวตร็อกครับ
เวทล็อกครับ
เหล่านี้ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็คนที่พวกเราก็เคารพพี่แหลมนะครับ
พี่อ้นนะพี่อ้นเดอะฟ็อก
พี่อนโชนเดอะฟ็อกซ์บอกแล้ว ครับ ส่วนหนึ่งผมเนี่ยเคยเล่นกับแหลมมอริสันพี่แหลมกลับจากสแกนใหม่ๆผมก็ได้ไปเล่นพี่แหลมที่ บาร์พัทยาร่วมกับ พี่กำมันที่บาร์เกรส ช่วงนั้นเป็นยุคบุกเบิกของดนตรีที่พัทยาเลยเป็น
ใช่ล็อกก็เป็น
ดนตรีร็อกเลยครับ
ล็อก
มีพวกมารีนคอปพวกอะไรก็มากันเยอะนะครับพวกฝรั่งทั้งนั้น ดนตรีปีนั้นคึกคักมาก และคุณอ๋อยจากเนี่ยที่พวกเราน่าจะรู้จักกันไปเล่นกับพี่แหลมที่สวิสนอร์เวย์อะไรเงี้ยครับคุณอ๋อยวงเพื่อนนะครับปัจจุบันแล้วเล่นปัจจุบันเล่นดนตรีบลูส์กับพวกกลุ่มนักดนตรีฝรั่งในพัทยา นะครับ ผมได้เล่นกับพี่แหลมหลายปีที่บาร์เกรสนะครับ ก็ได้เรียนรู้อะไรจากพี่แหลมเยอะนะครับ ผมถือว่าพี่แหลมเนี่ยเอา วิวัฒนาการการเล่นดนตรีเข้ามาสู่บ้านเราก็เยอะนะครับพี่แหลมได้เห็นจากที่นั่นมานะครับ ก็ นักดนตรีรุ่นน้องรุ่นหลังทุกคนรักพี่แหลมนะครับถึงมีงานนี้ขึ้นมาครับ ความพิเศษก็มีนักดนตรีที่ไม่ค่อยได้เล่นกันนะมาต่างคนต่างวงก็มาเล่นร่วมกันแล้วก็น่าจะมีการ
ประมูลกีตาร์ครับ
ประมูลกีตาร์ของพี่แหลมมอริสันนะครับแล้วก็ของใช้นักดนตรีบางคนเพื่อสมทบทุนให้พี่แหลมนะครับ
อยากเห็นก่อนหน้านี้บอกว่าพี่คาราบาวค่ะจะตอนแรกจะมาร่วม
ใช่แอดคาราบาวตกลงมาวันที่
5 กันยาครับ
5เปลี่ยนเป็น5กันยาเพราะว่าเขาติดงานด่วนก็แอดคาราบาวไปจัดอีกที่หนึ่งที่โรงเบียร์วันที่5กันยานะครับ ครับ
แล้วเซตนี้จะไปจัดด้วยหรือเปล่าคะหรือแยกกัน
ไปแยกกันไปด้วยครับใครไปร่วมได้ก็กับแอดคาราบาวก็ไปร่วมกันด้วยครับ
งั้นอยากให้ วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงคะสถานที่
วันนี้เป็นวันแถลงข่าววันงานจริงๆคือวันเกิดของพี่แหลมมอริสันเลยครับวันที่20สิงหาคม สถานที่คือฮาร์ดร็อกคาเฟ่พัทยาเวลา
4 โมงเย็นเป็นต้นไป
4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ4โมงเย็นเป็นต้นไป แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับเป็นวันที่5กันยา ที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะครับวันที่5 กันยา
สาขาแจ้งวัฒนะครับ
ครับสาขาแจ้งวัฒนะ บัตรเดี๋ยวคอยติดตามทาง เพจด้วย
ท่าน
ทางเพจนี้ครับซื้อบัตรได้ที่ไหนต้องบอกสิ
จริงๆซื้อบัตรเนี่ยเดิมทีเราให้ซื้อบัตร จองหน้างานนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะให้เพจกับทาง นายกสมาคมดนตรีเมืองพัทยาเนี่ย จะลง QR code จอง นะครับจองได้นะครับและถ้าใครไม่สะดวกมาแต่อยากจะร่วมทุนเข้ากองทุนเดี๋ยวเราก็จะมี QR code พร้อมเพย์ให้ท่านโอนผ่านพร้อมเพย์ เข้าบัญชี นะครับเราก็จะมีบัญชีกลางเป็นบัญชีกองทุนแหลมมอริสันเอาไว้เป็นบัญชีกลางที่จะเอาเงินทั้งหมดจากรายได้ของงานนี้เฉพาะงานนี้ไปรวมเอาไว้แล้วก็แสดงให้ท่านเห็นเป็นตัวเลขชัดเจนนะครับสำหรับงานนี้ครับ
ครับ
ก็คือติดตามรายละเอียดที่เพจนะคะ
ครับ ให้ติดตามทางเพจ สมาคมดนตรีเมืองพัทยาอย่างนี้ดีไหมครับ
อ๋อวันนั้นวงร็อกเคสตรา ตั้งแต่ชุดแรกๆรวมมือกีตาร์แล้วก็รวมนักดนตรี ที่มีความสามารถทุกท่านของร็อกเคสตราที่เราไม่เคยเห็นเล่นที่ไหนมานานแล้วประมาณกว่า 20 ปีทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคุณเปียกเบส ตูกลองคุณเก่งคีย์บอร์ด คุณหมูที่ไปอยู่คาไลคือร็อกเคสตรามาก่อนพี่กิติ พี่โอทุกคนนะครับก็วันนั้นก็มาช่วยกันหมดเลยจริงๆแล้วทุกคนอ่ะเคยเล่นกันมาหมดทั้งสิ้นนะครับในวันนั้นก็ถือว่าเป็นการรวม ร็อกเคสตราด้วยเช่นกันครับเต็มที่ครับ